ปิดดีเปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ย
เปิดกูได้กูได้ยาวกูได้ยาวชี้กูได้ยาวสัตว์
รัวแล้ว
กูตัดแล้ว
ได้ยาวได้ยาวพี่
ตัดนะ
กูตัดแล้วกูตัดแล้ว
ยาวยาวกูยาวตัดกูยาวตัดกูยาวตัดไอ้สัตว์ไอ้มุงดูยาวมุงดูยาวบัตรไม่ออกเลยบัตรไม่ออกเลยเพื่อน
รัวม่วงนะ ไหลออกไหลออกฮะ
หัวไปออก
รัวม่วง
ยาวกูยาวเพื่อนกูยาวยาวจัด
ม่วงยาวมาก
กูตัดหลังฟรี
สองหนึ่งมันออกรัวม่วงอยู่
เดี๋ยว
หลบให้อะ
อุ้ยโดนยาวเพื่อนโดนยาวตัดดิ ตัดให้ตัดให้ตัดให้ไม่ออกดิ
สวย
เอาไอ้มวยดิมวย
กูตายนะเอ้ยตายคู่วะตายคู่วะ
รัวรัวทุกตัวรัวทุกตัวรัวทุกตัว
ไอ้ตีช่วยเพื่อนด่วน ตัดให้ขาดมึงอ่ะ
ออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย
ยัดไปยัดไปยัดไป
เฮ้ย ให้บอกอย่างที่อย่างนะ คิงคิดว่าคิงเก๋า คิงมันเก่ามาแต่ฮะเฮ้ยหูพาตั้งสิบคนคิงก็ยังเอามาแปะ
เรื่องเกียร์สวยแล้ว แต่ว่าตอนตอนลุมเขาอาจจะเย็นหน่อย
หวยนักเลงตัวซับกับมือ
เปิดแล้วดิ
เดี๋ยวบอก
ตัด
เปิดสวยเปิด
ยาวมากพี่
บอกแพ้เหมือนได้
สวย
พอพอ
กูยัง
แต่ยาวได้กี่
ยาวมาก
ไอ้ย
ฝายาว
ย่อเพราะว่ากูแรปมาก่อนวันที่พวกมึงคลอดมันน่าตลกถ้ากูต้องพยายามมาเปลี่ยนตัวเองให้พวกมึงชอบ
มาเจ็บแล้วมาเจ็บแล้ว
ยาวมาก
ทั้งที่กูคือต้นแบบที่สร้าง
ยาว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 เจอ
เจ็บหมดเลยตรงเนี้ย
รามให้พวกมึงลอกอย่าได้คิดว่าพวกมึงลอกแค่หลงทางหรือเรียกอีกอย่างว่าพวกมึง
เจ็บเจ็บเจ็บเจอเขากี่แดงเอ้ยเขากี่ฝา
ฝาเจ็บสุดฝาเจ็บสุด
ลอสกูไม่ต้องหลอกแค่มีพรสวรรค์และนั่นแหละคือข้อดี
หนึ่งหนึ่งรัวมาก
มันจะเจ็บมันจะตายมันจะตายมันจะตายที่มามามาไม่กี่หมัด
กูทำเพลงเพื่อฆ่าตัวเองแล้วแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ตายเหมือนเจสันวอฮีรู้จักไหมรุ่น
ตายมาตายเลือดเหลือสิบแปด
เอาเข้าไปฝาก่อน
กูรุ่นมึง
พี่หนึ่งหนึ่งวิน
เอาไป
มีที่ต่าง
ร้อยหนึ่งหนึ่ง
กับฝาก่อน
กันต่อให้สิบลุมหนึ่งสะท้อนความจริง
วินร้อย
ตายตาย
นะชนะเลยสี่สิบชนะเลยสี่สิบ
ผ่านเสียงดนตรีสังเคราะห์กูก็แค่พูดไปตามจริงแต่ยืนอยู่บนวิถีเฉพาะก็แค่นั้นแม้ไม่ใช่เพลงที่เข้าถึงง่ายแต่ก็ยังน่าฟังไปทำอย่างกูให้ได้สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาว่ากันให้พูดยังไงก็ไม่เข้าใจ
ชนะเลยสี่สิบ ค่อยๆค่อยๆเข้าค่อยๆเข้ามึงรอมึงรอเจอ
ยาวมาพี่ยาว
ไอ้ห่าพวกมึงมันรุ่นลูกไปเรียนให้จบมหาลัยเพราะกูไม่ฟังวัยรุ่นพูด
ได้เหลือเก้าสอง มารอจัด
ดิสแม่ง on stage ไปเปิดดูในคลิปวิดีโอเฮ้ยระดับนักเลงมันคนละเกรดพวกมึงมันสตูดิโอเตอร์
ยาวได้คมกี่ ตีคมกี่จะตายแล้ว
สั่นได้เพียงแค่ยืนคอยมองดูร่ำไป
ร้อยนะตอนเนี้ยเลือดยังไม่ลดเลยสักแอะ
แล้วพวกมึงเป็นใครกูไม่รู้จักด้วยซ้ำไป
รัวจัดอ่ะ
ตายตายตาย
สำคัญตัวผิดก็ต้องมานั่งช้ำใจแล้วจะให้กูทำไงก็มึงมันเป็นแค่
ตีตายดิ
ยืนมองไหมยืนมองไหมเลือดเหลือร้อยหนึ่งอ่ะ
ตัวประกอบ ทำได้เพียงแค่ยืนคอยมองดูร่ำไปแต่แล้วพวกมึงเป็นใครกูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปสำคัญตัวผิดก็ต้องมานั่งช้ำใจแล้วจะให้กูทำไงก็มึงมันเป็นแค่ตัวประกอบนี่มันแรปเกมพอสู้ไม่ได้ก็เลยต้องพิมพ์ขู่เอาชีวิตมึงเจอแต่เรื่องง่ายๆขอร้องอย่าเสือกมาขู่เขาเพลงดิสกูทำมานานจนคนเขาคุ้นเคยกันกู
ครับผม
พี่ตอนนี้ผมมีที่หนึ่งเหรียญเอาไปทำอะไรนะซื้อได้มั้ง
ถามนิดว่าเพลงมึงอะมาที่ไหนที่เคยฟังชนะตัวเองไม่ได้ไม่ต้องไปคิดชนะใครมึงโวยวายจะเป็นจะตายพออยู่ต่อหน้าก็ได้แค่มองกูจากระยะไกลพวกมึงมันพูดมากแต่ทำแล้วทีมึงเอาแต่ถ่ายรูปกูยังไม่พูดเลยสักคำแถมยังมีหน้ามาบอกว่าใครเขาอ่อนแต่เมียมึงก็ดีนะถ้าเกิดว่าแสงไม่เข้าก่อนรับรองกูจัดจ้านซะยิ่งกว่าต้มยำก่อนด่ากูดูหนังหน้าตัวเองอีหายิ่งกว่าแม่ค้าส้มตำถ้าข้องใจกูท้าให้ยกมือได้
เอ้ ย เจ็บเจ็บ
ยาวสอง
ขนาดหัวหน้ามึงเจอกูก็ยังต้องยกมือไหว้ค่าของคนมันอยู่ที่ผลของ งานเสนอหน้ามากี่คนก็หนีไม่พ้นตำนาน
ไอเวนเจ็บเหมือนกัน
สี่
ทำได้เพียงแค่ยืนคอยมองดูร่ำไปแต่แล้วพวกมึงเป็นใครกูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปสำคัญตัวผิดก็ต้องมานั่งช้ำใจแล้วจะให้กูทำไงก็มึงมันเป็นแค่ตัวประกอบทำได้เพียงแค่ยืนคอยมองดูร่ำไป
ตีแตกกูปะ ตาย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 
แล้วพวกมึงเป็นใครกูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปสำคัญตัวผิดก็ต้องมานั่งช้ำใจแล้วจะให้กูทำไงก็มึงมันเป็นแค่ตัวประกอบ
โกนหัวจนเชื้อรามันกินไปครึ่งก็ควรจะพักช่วงบ้างแต่เวลากูเด้าเมียมึงน่ะไม่มีพักช่วงล่างเหมือนใน audio battle กูเป็นแชมป์ไม่แปลกเพราะใครก็รู้กันแต่พี่มึงตกรอบแรกแค่อ้าปากก็รู้ทันที่แสบคือครั้งนั้นน่ะกูเป็นกรรมการเพลงมึงห่วยทั้งนั้นพอแพ้แล้วทำมาพานถ้าแต๋วแตกก็เหมาสำล้อมา uptown จะสอยมึงลงไปนับดาวเข้าขมับสลบหลับพับยาว so shut the fuck up now ส่วนใครที่ชอบกูมึง put your hands up now ช่วยแก้สันดานให้หายแล้วพวกมึงไหว้กูหรือยังกะหรี่ที่ไหนที่ว่ากูง่ายอีห่ามึงได้กูหรือยังเขาแรประดับประเทศแต่มึงมันแรปแบบอบตกูเห็นพวกมึงแล้วสุดสังเวชแม่พ่อนักเลงกศนก็นี่มัน North Side นะไม่ใช่มุกดาหารเอาของมีค่ามึงถอดไว้ไม่ต้องมาเสียเวลาถามกูผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมามากมายไอ้แค่นี้ไม่ระคายผิวทุกคนเขารู้กูปากลายแต่ก็ยังพยายามจะคลายอิวทำเงินจากหลักแสนเป็นหลักล้านนั่นแหละที่กูยังบอกตัวเองคิดทฤษฎีมา